ไปแล้ว วงนี้ผมมาทำอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมมาแนะนำสมาชิกวงครับ วง Sixpacks ครับผม เฮ้ยทำอะไรผมเนี่ย บ้าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโดน ผมไม่โกรธ ไปดูสมาชิกวงครับ เข้าห้องน้ำมาแล้วทำอะไรอยู่ ห้องน้ำเนี่ย
โยโยเฮ้ยเปิดทำไมเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ขี้นี่ครับ
นี่ใครเนี่ย
แป้ครับ
ไปไหนไปบ้านบ้านเปล่า
ไปไปแป้บีบบล็อกครับ
อยู่วงอะไรเนี่ย
ขี้ดิครับ
อยู่วงอะไร
อ๋อ Sixpacks ครับ
อยู่ในวงทำอะไร
เก็บบีบล็อกครับ
ไม่เหม็นมาก ไปแล้วโอ้โห
โอ้มึงก็ลืมล็อกทำไมเนี่ย
คนต่อไปครับ อะไรก็รอดูครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ย ทะลึ่งอ่ะ
อะไรครับ
เฮ้ยชูทำอะไรเนี่ย
เอออ๋อดูดูดูคอร์ดคอร์ดคอร์ดกีตาร์ครับผม
โอ้ สิบแปดทัวร์คออะไร ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อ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 เจมส์ครับ
ที่เจทำอะไรเนี่ย
ชื่อเจมส์เป็นแกนนำเอ้ยไม่ใช่ครับเป็นเป็นนักร้องนำครับแต่ก่อนเป็นมือกลองเขาไล่มาร้องครับผม
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ว่าตอนอ๋อเมื่อกี้ดูดูคอร์ดเพลงครับเพลงมันมันไปหน่อยครับ
เฮ้ย โอ้โรคจิตว่ะ
ไม่ได้โรคจิตครับ
เด็กๆทางบ้านครับอย่าเอานิสัยอย่างนี้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมไปดูคนต่อไปกันดีกว่าคนนี้แม่งโรคจิต ไปดูสมาชิกอีกคนหนึ่งครับผมในวง ตอนนี้เราทำอะไรลับๆล่อๆล่อๆลับๆชอบอยู่หลัง ที่มันเน่าๆครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ทัวทัวทัวโต้ กี่กี่ทัวกี่ทัวกี่ทัว
กินกินอะไรทางไหนอ่ะ
เอ้ยป้าป้าป้ามาหาของหาของ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
บอลครับบอลบอล
พี่บอลทำอะไรครับ
เออเล่นเล่นเล่นเบสเล่นเบส
เล่นเบสเหรอ
เบสเบส
อยู่วงเล่นเบสอยู่วงไหน
เออ Sixpacks Sixpacks
พี่แกเหรอโอเคผมไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
โอเคโอเคสวยยอดสวยยอดบอลครับ
ไม่กลัวแล้วไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟัง
เอาละ โอเคอีกแล้ว ไปดูสมาชิกคนต่อไปครับผม ที่เห็นนั่งดูคลิปอยู่กับเจมคลิปเมื่อกี้ เข้าไปห้องน้ำนานแล้ว ไม่รู้ทำอะไรทำมีอุบาทด้วย มีอุบาทอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยอุบาทดูไม่ได้ครับอ๋ออ่านแล้วนะโอ้แนะนำแนะนำตัวหน่อยนะ ชื่ออะไรครับ ต่อ เอ่อทำอะไรในวงครับผม มือกลองครับ มือกลองมือกลองทำอะไรอ่ะ ตีกลองครับ ไม่ใช้หูเหรอ ใช้แขนใช้มือครับ ไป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  เอาน้ำคนไอเป้ขี้มั้ง ว่าขี้ไม่กด เอาเอาแล้วเหรอ ครับก็คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายหรือเปล่าเออคนสุดท้าย มาดูนะครับไม่รู้เป็นไร แม่งเพื่อนนั่งดูคลิปมันเองไม่รู้หายไป เอ้าเจอแล้วครับไม่รู้เป็นไร เฮ้ยไม่เป็นไร เฮียเฮียอะไรวะติดศูนย์กี่ตัวเจ็ดตัว คนที่ดูอยู่นะครับ อย่าเอาเป็นอย่างกรุณาตั้งใจเรียนครับผม เพราะมัวแต่เล่นดอทเอเนี่ยเรียนแฮกแมปแม่งแฮกแมปโคตรเกลียดเลยแม่งเออถึงสนใจมันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมถาม เฮ้ยเล่นอะไรครับคีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ดเหรอโอเคเขาถามแล้ว
เฮ้ยพวกมึงเคยดูซักซีจังวะ
อ๋อที่มันบ้าๆนะ
เออนั่นแหละบ้าบ้า
เฮ้ยแต่มันโคตรบ้าเลยว่ะ
บ้าจริงแต่แม่งมึงรู้ว่าแม่งมีบ้ากว่านั้นอีกเว้ยจริงดิ
เฮ้ยใครวะ
มึงดูนั่นดิไหนอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ
มึงจะบ้าเลยวะเนี่ย
ไหนวะน่ะ
ไอ้แม่งหน้าคุณคุณไหมเนี่ย
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไร
เด็กเด็กเด็ก
ฮะอะไร
ทำอะไร
ทำอะไร
ซ้อมอะไรมึง
ไปประกวดดนตรีไง
ลงมานี่เลยมึงลงมานี่มึงซ้อมอะไร
ลงลงมาลงมาลงมา
มาคุยมาคุย
คนกำลังซ้อม เสียเวลา
ซ้อมอะไรซ้อมอะไร
ซ้อมดนตรี
เล่นอะไรมึงเล่นอะไร
เล่นกีตาร์มาชื่อมากีตาร์โซโล่ผม
อะไรกีตาร์อยู่วงอะไรมึงอ่ะ
Sixpacks
วงเดียวกันนี่หว่ามึงก็ไม่บอกหน้าคุณคุณ
เออเอา
มึงจะซ้อมนะไปมึงไปซ้อมไปเออไปเล่นด้วย
ไปแล้วไปซ้อม เวลา ซ้อมซ้อมอยู่เนี่ยเออเออ อยู่ล่างอะ ท่าหนึ่งก็คอยเต้นแอโรบิกไง
ซ้อมอะไรซ้อมอะไร
ไปยิงข้างหน้าดิ อะไรเนี่ย พร้อมยัง
อ่ะพร้อมละ
พร้อมเต้นผมนะเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้าหก
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะเฮ้ยอะไรอะ
อะไร
เอาเรื่องตีเหรอ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป
มึงจะเข้าไปทำไมเนี่ย
ไม่ถึง
พูดอะไรก็ได้อ่ะ
แป๊กครับผม
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุสองปีลงไป หากผู้ชมท่านใดมีอายุสองปีมากกว่านั้น ก็ชมไปเลยครับพวกเราไม่ได้ว่าอะไร สวัสดีครับพวกเราวง Sixpacks วันนี้พวกเรามาพร้อมกับเพลงความเชื่อ ความเชื่อที่ว่าพวกเราจะแก้สูตรทั้ง สิบเจ็ด ตัวที่พวกเราติดกันอยู่นั้นให้หายไปได้ ความเชื่อที่ว่าคนไทยจะรักกันมากกว่านี้ ความเชื่อที่ว่าหนังซักซีจะได้สักร้อยล้าน ความเชื่อที่ว่าเฟอร์นันโด ตอเรสจะกลับมาเยี่ยมเยียนทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลกันบ้าง ความเชื่อที่ว่าพวกเราจะทำฝันให้เป็นจริง มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับได้ไหมเธอเดินต่อไปยากเย็น ขนาดนั้น ยังตามใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้มันจะเป็นอะไรที่ผิดแต่ฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันความฝันหกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนและเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง yeah เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อสักวันจะในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ว่ามันเป็นจะถูกหรือผิด แต่ขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ความฝัน
หกล้มคลุกคลานเท่าไร
เท่าไร
มันจะไม่จบที่ตรงไหนและจะยังไงเราต้องไป
ต้องไป
ให้ถึ
ให้ถึ
ง
ง
ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำ
ไม่คุ้ม ว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป
ครั้งหนึ่งเคยก้าว แต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิ
ความฝัน ต้องเดิ
นต่อไปเดินต่อไป
น ต่อไปว้าว ฉันท้อแท้สักทียังไม่หวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังไม่หวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ความฝัน
ล้มคุกคานเท่า
เท่าไรแล้ว
ไปจบที่ตรงไหนและจะยังไงต้องไป
ให้เธอ
ที่สุดแต่มันจะไม่
ไม่คุ้มแล้ว
มันก็ดีที่ยังได้
ได้จดจ
ว่าครั้งหนึ่งเคย
ำก้าวไป
แต่คนที่เชื่อในความฝัน
จะเหนื่อยจะเหนื่อย
ก็ยังต้องเดิ
ต้องเดิน
ต่อไปเดินต่อไป
แม้ชอบแท้สักทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายพวกเราไม่ตายพวกเรายังหายใจ ว้าว ว้าว พวกเรายังไม่ตายชัดร้อยล้านยังไม่เป็นของศักดิ์สิทธิ์
สักเซ
One, two, one, two, three, go! One, two, one, two, three, go! เจ๊กเจ๊กเจ๊กหนอตาสี Success! ครับ